นี่แม่ทำทานเด้งขึ้นมา ของคุณแม่ค่ะไอ้แม่ก็ค้นก่อนทีหนึ่งค้นหูก่อน
โอ้
หูหูอย่าเพิ่งหอมโหก่อนแล้วก็แม่ก็
หอมจัง โอ้
สูดสูดเข้าไป
หอมจังเลย
เออ อย่างเงี้ยนะเอาไหมเอาไหมอันนี้เบื้องหลังการถ่ายงานนะคะ อ่ะโหนี่ของคุณแม่ค่ะ
โอ้ หอมจัง
อย่าเพิ่ง พี่แม่บอก อ่ะพอนั้นมาเฮ้ยแม่ปุ๊บ อันนี้โจ๊กกึ่งสำเร็จรูปข้าวหอมอันนี้โจ๊กข้าวหอมมะลิกึ่งสำเร็จรูปปลาแซลมอนและสาหร่ายค่ะพี่แม่ก็โอ้
โอ้หอมจัง
โอ้อย่าเพิ่ง โอ้แล้วพักไปก่อน
โอ้
โอ้แล้วก็สูบลมหายใจขึ้น
หอมจัง
ตอนได้สูบลมหายใจแม่อย่าเพิ่งอ้าปากหอมจังเลย อย่างเงี้ยอ่ะ
หอมจังเลย
เออผมจะไปมองกล้องนะอย่าโผอันนั้น อ่า เอาไหมเอาไหมผมอ่ะไอ้บอก วันนี้ โอ้ยวันนี้หิวจังมีอะไร กินมั่ง
โอ้ยวันนี้หิวจังมีอะไรกินบ้างลูก
หิวแล้วใช่ไหมคะคุณพ่อได้เลยค่ะ วันนี้มีโจ๊กของซูเปอร์ไบค์ค่ะ เป็นโจ๊กข้าวหอมมะลิกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เป็นโจ๊กข้าวหอมมะลิกึ่งสำเร็จรูปเพื่อสุขภาพค่ะ ของคุณพ่อนะคะจะเป็นข้าวหอมมะลิรสข้าวหอมมะลิกึ่งสำเร็จรูปรสปลาเทอริยากิค่ะไอ้บอกคนไปเรื่อยเออยิ้มเข้าไทยเลยแบบ เหมือนแบบบูหิวอะไรเงี้ยสำหรับของคุณแม่นะคะ เป็นโจ๊กกึ่งสำเร็จรูป ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นของรสปลาแซลมอนและก็ <laughs> แล้วก็เอ่อปลาแซลมอนและสาหร่ายค่ะคน
โอ้หอมจังเลยวันนี้
บอกว่า โอ้ นี่ไปตอนแรกได้มา โอ้โหนี่ไปดูนั่นนะโอ้โห อย่าเพิ่งกินดิพอได้มาพอนั้นมาของคุณแม่ค่ะปุ๊บนี่แม่ก็นี่แม่พอของคุณแม่ค่ะนี่แม่ก็โอ้หอมจังเลยนี่แม่ว่าอย่างงี้อ่ะ
เออ
อ่ะของคุณแม่ค่ะ
อือหอมจังเลย
บอกว่า เอออย่างนั้นนี่แม่ก็นี่แม่ก็โอ้หอมจังเลย อย่างเงี้ย
เออเออ
เออ
เออโอ้หอมจังเลย
บ่เคยบ่ไหวแม่คือแม่
โอ้ใช่
มัน ชอบพูด
หอมจัง
หรือจะให้ปอเป็นคนคุย
เออ
คนเดียวแล้วไอ้แม่เอาเฮ้ยแม่ก็นั่งอยู่นี่ไอ้แม่คอยฮับทรงไอ้ปอไง
เออ
ฮะเอาไงก็ไอ้แม่นะโอ้
ป้าเรา
กินหอมจังเลยก็ได้บ่ต้องบ่ต้องสืบอย่างนี้ก็ได้อะเอาไหมอะ
เออเออ เออ
วันนี้มีอะไรกินบ้างลูก
วันนี้หิวจังมีอะไรกินบ้างลูก
วันนี้หิวจังเลยมีอะไรกินบ้างลูก
อ้าวหิวแล้วเหรอคะคุณพ่อได้เลยค่ะ วันนี้มีโจ๊กเพื่อสุขภาพมาเสิร์ฟถึงที่เลยค่ะ นี่เลยค่ะเป็นโจ๊กของซูเปอร์ไบนะคะ เป็นโจ๊กสำเร็จรูปข้าวหอมมะลินะคะ ของคุณพ่อเป็นรสปลาเทอริยากิค่ะสำหรับของคุณแม่นะคะเป็นโจ๊กข้าวหอมมะลิกึ่งสำเร็จรูปปลาแซลมอนและสาหร่ายค่ะ
โอ้ น่ากินจังเนาะ น่ากินจังเลย
ค่ะทานเลยค่ะกำลังร้อนๆเลย
เออ เออ
ตัวนี้นะคะเป็นโจ๊กเพื่อสุขภาพนะคะมีมีวิตามินต่างๆ รวมอยู่ในนี้มากมายเลยนะคะ
เออ
แล้วก็มีสารอาหารครบ 5 หมู่ด้วย และที่สำคัญนะคะโฟเลตสูง และที่สำคัญนะคะ มีโฟเลตสูงมากด้วยค่ะ เป็นไงคะ อร่อยไหม
โอ้อร่อยจังเลย
ยกโป้เลย
เอออร่อยเอออร่อยเนาะอ่ะแล้วพอพอไอ้บอกเป็นไงคะอร่อยเอออร่อยไหมไอ้บอกออร่อย
อร่อยมากเลย
อร่อยพอไอ้บอกบอกนั้นว่าอร่อยไอ้แม่ไอ้แม่ก็ไอ้บอกอะหันไปคุยกันอร่อยเนาะ
เออ
อร่อยเนาะ
อร่อยจังเลย
เออ
อร่อยไหม
อร่อยดีจังเลย
อ่ะเดี๋ยว